หญิงสุขภาพดีไม่ดื่มแอลกอฮอล์จู่ๆตรวจพบมะเร็งตับแพร่กระจายไปยังปอดแพทย์เผยสาเหตุทานสิ่งนี้ทุกเช้านาน ยี่สิบ ปีข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่สำนักข่าวต่างประเทศที่ได้รายงานเรื่องราวที่นายแพทย์หลิวป๋อเหลินผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและโภชนาการชาวไต้หวันได้เล่าถึงกรณีทางการแพทย์ของผู้ป่วยหญิงที่มีสุขภาพดีไม่ดื่มแอลกอฮอล์และไม่เป็นโรคตับอักเสบบีหรือซีอย่างไรก็ตามเธอไปพบแพทย์เนื่องจากมีอาการอาหารไม่ย่อยและรู้สึกตกใจอย่างมากเมื่อพบว่าตนเองเป็นมะเร็งตับและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือมะเร็งตับก้อนใหญ่มากที่มีการแพร่กระจายไปยังปอดจากการศึกษาประวัติการเจ็บป่วยพบว่าผู้ป่วยชอบรับประทานเนยถั่วลิสงและได้รับประทานขนมปังปิ้งทานเนยถั่วลิสงเป็นอาหารเช้าทุกวันตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานายแพทย์หลิวคาดการณ์ว่ามะเร็งตับของผู้ป่วยอาจเป็นผลมาจากการบริโภคเนยถั่วลิสงที่ปนเปื้อนสารแอฟลาท็อกซินเป็นระยะเวลานานส่วนประกอบหลักของเนยถั่วลิสงคือถั่วลิสงซึ่งมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์และช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจอย่างไรก็ตามนายแพทย์หลิวชี้ให้เห็นว่าถั่วลิสงข้าวโพดและอาหารอื่นๆมักปนเปื้อนสารอะฟลาท็อกซินหลังจากเกิดเชื้อราอะฟลาท็อกซินเป็นสารก่อมะเร็งประเภทหนึ่งที่ถูกระบุโดยองค์การวิจัยมะเร็งนานาชาติภายใต้องค์การอนามัยโลกและมีความเกี่ยวข้องกับมะเร็งตับมะเร็งไตและมะเร็งกระเพาะอาหารโดยอะฟลาท็อกซินมักพบในอาหารที่มีเชื้อราง่ายโดยเฉพาะอาหารที่มีปริมาณแป้งสูงเช่นถั่วลิสงข้าวโพดเมื่อแป้งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงหรือชื้นแป้งจะสามารถก่อให้เกิดเชื้อแอสเพอร์จิลัสซึ่งผลิตอะฟลาท็อกซินได้ง่ายหลายคนเชื่อว่าเพียงแค่ล้างส่วนที่เป็นเชื้อราที่เปลือกถั่วลิสงหรือตัดส่วนที่มีเชื้อราในข้าวโพดออกหรือตากให้แห้งก็จะสามารถรับประทานได้ตามปกติแต่อะฟลาท็อกซินเป็นสารเคมีดังนั้นจึงไม่สามารถกำจัดได้ด้วยการแปรรูปปกติที่อุณหภูมิร้อนหรืออุณหภูมิเดือด หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้ชี้ให้เห็นว่าการจะกำจัดสารอะฟลาท็อกซินบางส่วนได้ต้องใช้อุณหภูมิที่สูงกว่าอุณหภูมิเดือดอุณหภูมิคั่วหรืออบตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสหรือมากกว่า สองร้อย องศาเซลเซียสหากใช้งาถั่วลิสงที่มีเชื้อราหรือเสียเป็นวัตถุดิบในการทำเนยถั่วลิสงอาจทำให้ได้รับพิษจากแอฟลาท็อกซินได้ง่ายอย่างไรก็ตามมีงานวิจัยบางชิ้นที่ชี้ให้เห็นว่ากระบวนการแปรรูปถั่วลิสงสามารถช่วยลดความเข้มข้นของอะฟลาท็อกซินได้ถึง แปดส สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องซื้อเนยถั่วลิสงที่ผลิตจากสถานประกอบการที่เชื่อถือได้ มีแหล่งที่มาชัดเจน นอกจากนี้ไม่ควรใช้เนยถั่วลิสง เมื่อมีเนื้อแห้งแข็ง มีกลิ่นเปรี้ยว และมีสีเปลี่ยนไปจากตอนที่ซื้อใหม่ๆ เพราะเป็นสัญญาณที่แสดงว่าเนยถั่วลิสงเสียแล้ว นอกจากถั่วลิสง ข้าวโพดที่มีเชื้อรา ยังมีอาหารอื่นๆที่มีสารอะฟลาท็อกซินได้แก่ เมล็ดที่มีรสขม รสขมของเมล็ดต่างๆ เช่นเมล็ดทานตะวัน เกิดจากอะฟลาท็อกซินที่เกิดขึ้น เมื่อเมล็ดเหล่านี้มีเชื้อรา ดังนั้น หากรับประทานเมล็ดที่มีรสขม ให้บ้วนออกทันที และบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูที่มีโปรตีนและเซลลูโลสมากที่ดีต่อสุขภาพ แต่หากเก็บรักษาไม่ถูกวิธีเป็นเวลานาน อาจทำให้เห็ดหูหนูเกิดเชื้อรา สร้างสารอะฟลาท็อกซิน เห็ดหูหนูมีเชื้อรา มีลักษณะเฉพาะคือ บนพื้นผิวมีจุดสีเหลือง สีดำ หรือสีเทาอมเขียว เมื่อแช่เห็ดหูหนูที่ไม่พองตัว น้ำที่แช่มีฟอง มีสีขุ่นเหนียวและมีกลิ่นแปลกๆ ข้าวโพดและผลไม้ที่มีเชื้อรา ข้าวเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยแป้งและอาจปนเปื้อนเชื้อราได้ง่าย ในระหว่างการเก็บเกี่ยวและการเก็บรักษาที่ไม่เหมาะสม จึงทำให้เกิดสารพิษอะฟลาท็อกซิน หากไม่จำกัดเมล็ดข้าวที่เสียหายและมีเชื้อราเมื่อหุง จะนำไปสู่การนำสารพิษนี้เข้าสู่กระบวนการอาหารโดยไม่ตั้งใจ หลายครอบครัวคิดว่าข้าวประเภทนั้นยังสามารถรับประทานได้ตามปกติ หลังจากหุงสุกแล้ว แต่ในความเป็นจริงสารอะฟลาท็อกซิน ยากที่จะถูกกำจัดที่อุณหภูมิเดือดปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ